ายลูกเนี่ยผมว่าที่2เนี่ยไอ้000เนี่ยใครไม่รู้แต่ตอนนี้กำลังคุกเข้าวงในคุกเข้าวงในคุกเข้าวงในแล้วเรียบร้อยครับผม มา
Okay.
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกๆคนนะครับผมตอนนี้เราอยู่ในเกม DIEP.IO กันอีกแล้วนะครับหรือว่าเกมรถถังฝั่งธนนั่นเองนะครับผมวันนี้ผมก็มีกิจกรรมมาแจกเสื้อ Maser Gamer จำนวน 1 ตัวนั่นเองนะครับผมก็คำถามก็คือตอนนี้ในช่องของผมนะครับถึงวันที่ผมลงคลิปเนี่ยนะครับตอนนี้เรามี Honda Series มาทั้งหมดกี่ตอนแล้วนะฮะเฉพาะ Honda Series CM นะก็มีทั้งหมดกี่ตอนแล้วถ้าเกิดใครรู้ก็สามารถเข้าไปตอบคำถามได้ที่ใต้คลิปนะฮะผมจะใส่ลิงก์ไว้ที่ใต้ description นั่นเองนะครับผมโอเคส่วนคลิปนี้นะฮะผมจะมาเล่นสายที่เรียกว่าแบบยิงจากทุกทิศทุกทางเลยนะฮะก็ผมคิดว่าสายนี้น่าจะค่อนข้างที่จะโหดพอสมควรเดี๋ยวเราไปลองเล่นกันเลยนะฮะว่าจะเป็นยังไงโอ้โหจานเดี๋ยวผมเพิ่งเกิดผมเพิ่งเกิดครับอย่าเพิ่งยิงผมนะครับผมโอเคฮะตอนนี้ตอนแรกๆมาปุ๊บเราก็ต้องเก็บเลเวลก่อนเลยนะถ้าไม่มีเลเวลเราทำอะไรเขาไม่ได้นะฮะตอนแรกถ้าเรายังไม่โดนยิงเนี่ยผมอัพมาเป็น damage ก่อนเลยนะฮะเพราะว่าจะได้ทำให้เก็บเลเวลง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะฮะถ้าเกิดเราโผล่มาเราอัพเลือดเลยเนี่ยบางทีเรายิงเขาไม่เข้านะเก็บเลเวลช้านั่นเองนะครับเนี่ยเราเจอไอ้ลูกสีม่วงๆนี่เราพยายามยิงก่อนเลยเพราะว่ามันจะให้ EXP ที่ค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยนะฮะสำหรับใครที่อยากเล่นนะไปหามาเล่นได้เกมนี้สนุกมากๆเลยนะโอเคผมอัพมาเป็น damage เอ้ยเดี๋ยวเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงโอ้โหโอ้โหโอ้โหมันเปิดสงครามอะไรกันตรงนี้ครับโอ้โหจานนี่มันเปิด war อะไรกันตรงนี้โอ้อย่าเพิ่งโดนโดนยิงมาเม็ดนึงนะฮะทางนี้เราต้องอัพเด้งเลือดเลยไม่งั้นเนี่ยเราจะตายได้เลยนะถ้าเราไม่อัพเด้งเลือดนี่ครับยิงครับ EXP โอเคตอนนี้เราเลเวล13 แล้วนะใกล้เลเวล14 แล้วยิงครับยิงครับโอเคตอนนี้เราเลเวล15 เป็นที่เรียบร้อยใช่ไหมสายผมจะยิงคือผมอยากยิงแบบรอบทิศทางอ่ะฉะนั้นเนี่ย เราต้องอัพมาเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะยิงรัวก่อนอ่ะมันจะมี2อย่างให้เราเลือกนะฮะที่เราจะไปยิงรอบทิศทางได้ Twin ก็สามารถไปได้ Flank Guard ก็สามารถไปได้ผมจะลองเล่นแบบ Flank Guard แล้วกันนะฮะก็คือยิงจาก2ทิศทางนั่นเองนะฮะก็สายนี้เนี่ยเรากันพวกตุ๋ยหลังได้นะค่อนข้างดีเวลาที่แบบเขาแบบมาลุมเราจาก2ฝั่งอ่ะ เอ้ยโดนยิงเดี๋ยวโดนยิงโดนยิงโอเคพอเราแบบนี้เราก็สามารถเก็บเลเวลได้ค่อนข้างไวละโอ้โหโอ้โหอย่าเพิ่งยิงมาครับโอ้โหลูกกระสุนของใครโอ้โหมาเปิดวอยตรงนี้ครับลูกพี่แหมโอเคผมจะอัพมาเป็นแบบนี้แล้วกันนะฮะอัพ damage ให้เต็มก่อน reload แล้วก็นะ speed นะฮะเน้นไวนั่นเองผมจะเน้นไวไม่รอใครโอ้โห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 จาน พ่อมาพ่อมาอย่าเพิ่งมาทำผม <laughs> พ่อมา หนักเลยอย่างงี้โอ้โหหนักเลยอย่างงี้หนักเลยอย่างงี้โอ้โหยิงดักไว้ก่อนยิงดักไว้ก่อนอย่าเพิ่งมายุ่งกับผมอย่าเพิ่งอ้าวโอ้โหฆ่าได้ด้วยครับผมอัพมา4เลเวลเลยทีเดียวฮะจังหวะนี้ อัพมาเป็นอันนี้นะฮะ movement speed เราจะยังไม่อัพนะฮะรู้สึกว่ามันยังไม่ค่อยจำเป็นสำหรับผมเท่าไหร่นะในความคิดของผมนะครับผมมาฮะตอนนี้เราเลเวล23อ้าวเด็กใหม่เด็กใหม่งี้ยิงดัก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 ครับผมเข้าทุกเม็ดเข้าทุกเม็ดนะฮะอร่อยทุกเม็ดโอ้โหโอ้โหลูกกระสุนจากไอเนี่ย gunner นะฮะนี่มันจะยิงค่อนข้างไวนะฮะพวก gunner แล้วยิงแบบลูกกระสุนกระปิดกระปลอยนั่นเองนะฮะน่ารำคาญมากเลยอ่ะนะโอเคมาผมอัพมาเป็นแบบนี้นะฮะเน้นความเร็วเน้นความเร็วในการยิงนะฮะแล้วก็แบบยิงเจาะเกราะแบบให้ลูกกระสุนเรามันไปไกลๆด้วยเวลาที่เรายิงโต้กับคนอื่นเนี่ยทำให้แบบเราสู้เขาได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะฮะโอ้โหโอ้โหโอ้โหอะไรวะนะไอ้วะยิงมาจากข้างบนเมื่อกี้นี้นะโอเคเลเวลเราอัพ speed ให้เต็มอัพ reload ให้เต็มนะฮะอ่ะมันจะทำให้ลูกกระสุนเราออกจากฝักไวขึ้นนะถ้าเราอัพ reload โอ้โหโอ้โหเกิดมาอย่างนี้ก็ไปหวันสิครับผมโอ้โหโอ้โหโอ้โหลูกกระสุนอ้าวโอ้โหฆ่าได้ครับเมื่อกี้ผมฆ่าอะไรวะ ฆ่า ที่เท่าไหร่ไม่รู้นะแต่ตอนนี้ผมติดอันดับแล้วโอเคครับอัพ speed นิดนึงนะฮะโอเค reload เราเต็มแล้วต่อไปอัพเจาะเกราะนะฮะเวลาเรายิงสู้เขาเราอัพเป็น twin flank นะฮะนี่ยิงจาก2ทางฝั่งละ2กระบอกสายนี้เนี่ยผมชอบมากเลยนะผมว่ามันโหดมากอะสายเนี่ยเนี่ยนะโผล่มาปุ๊บเราไล่ตอนเขาได้เลยนะโอ้โหโอ้โหใครยิงมาวะเนี่ยใครยิงมาวะเนี่ยนะยิงดักไว้ก่อนยิงดักไว้ก่อนหายไปหรือยังหายไปหรือยังเก็บ EXP ให้เก็บเลเวลไปก่อนนะตอนนี้เรายังหาคนที่จะไปปะทะด้วยไม่เจอที่หนึ่งนี่ชื่ออะไรเนี่ยแหลกที่หนึ่งชื่อแหลก <laughs> ไม่รู้ว่าแหลกจริงหรือเปล่าแต่ที่ผมเล่นมาผมว่ามันก็ไม่แหลกเท่าไหร่นะเกมนี้มันไม่เหมือนเกมงูอ่ะบางทีเกมงูมันค่อนข้างที่จะใช้จังหวะแบบชิงจังหวะอะไรค่อนข้างเยอะใช่ไหมล่ะบางทีมันแหลกเอาแล้วยังไงครับชื่อภาษาจีนนี่ไงชื่อภาษาจีนหรือเกาหลีหรือญี่ปุ่นไม่รู้นะฮะแต่ฆ่าไปแล้วนะผมคิวไปแล้วเฮ้ยลูกกระสุนตรงนี้อ้าวตรงนี้ฮะเป็นสัญลักษณ์ว่าตรงนี้เราอยู่ตรงดง EXP แล้วนะครับผมถามว่าผมรู้ได้ยังไงก็คือไอ้ตัวเล็กๆอ่ะไอ้มันจะมีเห็นไหมไอ้ตัวม่วงๆเนี่ยฮะมันจะคอยปกป้องดง EXP นั่นเองนะฮะฉะนั้นตอนนี้เราอยู่ตรงดง EXP แล้วเราต้องมาปั๊มคะแนนปั๊มสกอร์โอ้โหแล้วใครยิงมาวะเนี่ย โอ้ยโอ้โหเนี่ยมันน่ารำคาญฮะเรามันจะคอยแบบพุ่งชนเราแบบไม่ให้เรามาเก็บ EXP ได้นะมันจะมีอุปสรรคมันจะมีอุปสรรคแล้วไอ้นี่ก็ยิงมาจังเลยอะไรวะเนี่ยเอ้ยมันอยู่ไหนวะเฮ้ยมันยิงมาจังเลยหาตัวมันก่อนหาตัวคนร้ายก่อนนะนี่ไงนี่ไงโอ้โห สายโหดด้วยนะสายนี้สายที่เราจะแปลงร่างมาเป็นนะฮะสายนั้นเอง โอ้ยอะไรวะเนี่ยจะตายเอานะฮะทำเป็นเล่นไป โอเคตอนนี้เรายิงยิงยิงไปก่อนยิงไปก่อนนะฮะแล้วมันก็รำคาญอ่ะเราก็ยิงมาจากทุกทิศทุกทางเลยเดี๋ยวนี้ผมถอยก่อนดีกว่านะเพราะว่าเลือดเราไม่ค่อยจะมีโอเคอัพเจาะเกาะไปครับผมเวลาเรายิงโต้กับเขาเนี่ยทำให้เราแบบยิงโต้ได้สบายยิ่งขึ้นนั่นเองนะฮะ เดี๋ยวหาอ้อมก่อนหาอ้อมนี่ไง โอ้โหโอ้โหตรงนู้นเหมือนจะมีตัวใหญ่กำลังเปิดซึกกันอยู่เปิดซึกกันอยู่เลยแล้วเปิดซึกกันอยู่เลยแล้วอยู่ไหนไปไหนแล้วครับไปไหนแล้วครับหาครับเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ผมฆ่าได้ป่าวะ เฮ้ย Maser 33,000เลยอะเฮ้ยหรือว่าผมจะฆ่าได้เมื่อกี้ ไหนมีใครยิงมามีใครยิงมาโอ้โหนี่ไง machine gun นะยิงเราตอนแรกๆไงมาสิไหนมาสิมาสิไหนครับหรือจะงัดหรือจะงัดไหมล่ะหรือจะงัดไหมล่ะหาก่อนเลยหาตัวคนร้ายหาตัวคนร้ายโอเคแล้วผมจะอัพมาเป็น triple twin นะฮะก็คือยิง3ยิง6กระบอกโอ้ยนี่ไงโอ้โหตัวใหญ่ตัวใหญ่โอ้โหมันดีดตัวหนีเลยนะฮะก็คือยิง3ทางนะฮะ3กระบอกโอ้ยนี่ไงนี่ไงคะแนนแค่10,000เดียวนะไล่ยิงครับผมจังหวะนี้ผมบอกเลยว่าผมไล่ยิง gaming มาดิมาดิมาเด้มาเข้าปะล่ะงัดปะล่ะโอ้โหจะตายแล้วมันจะตายแล้วมันจะตายแล้วมันต้องหนีอ่ะมันพยายามที่จะยิงแบบ spin spin เหรอพยายาม spin เหรอพยายาม spin หลบเหรอไม่มีทางไม่มีทาง เรียบร้อยครับผม Maser ขึ้นอันดับ2เลยฮะจังหวะนี้โอ้โหทำได้ดีนะฮะจังหวะนี้ต้องบอกเลยว่าทำได้ดีมากๆเดี๋ยวหาก่อนหาเหยื่อก่อนเมื่อกี้เห็นอะไรนะเห็น เราต้องเงียบๆเราย่องย่องต้องย่องย่องก่อนนะย่อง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 มา ไปไหนแล้วเอ่ย ไปไหนแล้วนะ อ่ะเจอตัวแล้วนี่ไงตัวใหญ่เจอแล้วครับเจอแล้วครับเจอตัวใหญ่แล้วครับไล่เลยครับจังหวะนี้ไล่เลยไล่เลยไล่เลยเจอแน่นอนอ้าวโอ้โห2,300คะแนน2,300นี่ก็ใช้ย่อยแล้วเรียบร้อยไปดิ Maser บอกเลยว่า comeback is real นะฮะ comeback is real โอ้โหไอ้นี่เกิดใหม่เกิดใหม่โอ้โหเด็กเกิดใหม่มาตาย2 double kill ไปนะเดี๋ยวเมื่อกี้เห็นลูกกระสุนอันใหญ่ๆนี่ไงไปไหนครับไอเด็กน้อยไอเด็กน้อยๆอ้าวตัวใหญ่นี่ไงนี่ไงไล่ล่ามาตั้งนานแล้วไปไหนมาไปไหนมาไปไหนมาเรียบร้อยครับผมตายไปเลยฮะโอ้โหคะแนนผม60,000 65,000แล้วที่หนึ่งอยู่ไหนวะไอแหลกไอแหลกที่หนึ่งนี่แบบ คะแนนผมว่าคะแนนมันเยอะไปนะไอแหลกเดี๋ยวเราต้องหาตัวคนร้ายนะไอแหลกนี่ไงตายไปอะดูการยิงแบบควงสว่านนะยิงแบบควงสว่าน <laughs> ยิงรอบทิศทางยังไงยังไงทีม please ทีม please ไม่ต้องมาเป็นทีมแถวนี้นะเดี๋ยวนี้เขาเล่นมันไม่มีธงมีทีมกันแล้วเอามีหลบมีหลบมีหลบเอาหายเอาละครับว่าไงเพื่อนแม้สายพันธุ์เดียวกันแต่ก็ไม่ปานีนะครับผมหาตัวหาตัวที่หนึ่งอยู่ไหนต้องการที่จะฆ่าที่หนึ่งนะฮะ ต้องการที่จะปะทะร่างกายต้องการเลือดนะฮะร่างกายต้องการเบตาดีนเอ้ยโอ้ยคะแนนแสน16,000อ่ะ16,000อ่ะ16,000อ่ะหรือจะเอายังไงล่ะครับเอายังไงล่ะครับเป็นไงล่ะครับลูกกระสุนผมนะเจาะกระรู้จักไหมลูกกระสุนผมนะเจาะกระ เจอได้เจอได้นะครับผมไอ้ข้างล่างเห็นมีลูกกระสุนอะไรมาเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวต้องยิงโต้ไปก่อนนะต้องยิงโต้ไปก่อนนะเพราะว่าโอ้โหลูกกระสุนมาจากไหนวะเนี่ย นี่ไงที่หนึ่งแหลกเหรอแหลกเหรอนี่ไงแหลกเหรอโอ้โหที่หนึ่งที่ตำแหน่งของราชามันมีแค่ตำแหน่งเดียวตำแหน่งของราชามีแค่ตำแหน่งเดียวครับตำแหน่งของราชามีแค่ตำแหน่งเดียวครับผมแหลกเหรอนายแหลกแต่เราไม่แหลกนะนายแหลกแต่เราไม่แหลกอะมาดิเจอได้เจอได้โอ้โหมันใกล้ตายแล้วแหลกใกล้ตายแล้วแหลกใกล้ตายแล้วเรียบร้อยครับผมโอ้โหแหลกตายไปแล้ว <laughs> ดูชื่อ Can you see my name นะถามว่าผมรู้ได้ไงว่าแหลกตายก็คือเมื่อกี้มันอยู่อันดับหนึ่งใช่ไหมเมื่อกี้ผมยิงโต้กับเขาอยู่แล้วทีนี้เขาชื่อเขาหายไปเลยนะรู้ได้ไงว่าเขาตายนะฮะก็คือผมได้คะแนนนะฮะ <laughs> สะใจ สะใจนะครับผมตอนนี้เราล้มที่หนึ่งได้แล้วมาตอนนี้ประเทศไทยใครก็ได้แหละครับผมนะ มา login 87นะไอ้ login 87เจอได้นะเจอได้นะตอนนี้หาเหยื่อก่อนครับเราต้องย่องไปเงียบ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 เรียบร้อยตายไปดิ <laughs> สะใจไวโจเฮ้ยข้างบนมีลูกกระสุนมาเยอะๆนะอาจจะมีพลังงานมวลสารอยู่ก็เป็นได้นะครับผม ค่อยๆย่องไปค่อยๆย่องไปค่อยๆย่องไปเดี๋ยวก็เจอเดี๋ยวก็เจอ เอออกมาสักทีสินี่ไงนี่ไงกระจงกระจายยิงลูกกระสุนแบบกระจายเอ้ยเจ็บจุงเบยอ่ะเอา2007 2007ว่าไงเพื่อนว่าไงเพื่อนไปอยู่ในมาไม่พูดไม่จาทำหน้าบึ้งตึงเฮ้ยสายแท้งสายแท้งเดี๋ยวมันจะเป็นนี่อะไรไม่ค่อยดีนะนี่ไงเรียบร้อยครับผมเก็บรัวๆฮะโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บอ้าว login 87นี่ไงครับผมที่2ที่2หวัดดีที่2หวัดดีไปไหนมาไปไหนมาเจอกันหน่อยไหมที่2ไปไหนมา login 87 login 87เจอกันหน่อยไหมเจอกันหน่อยไหมล่ะเอาไหมล่ะ คือผมวิ่งใส่แต่เขาวิ่งหนีไง โอ้ผมนี่แบบอะไรอ่ะ กลัวผมเหรอนะ MG นี่ไง MG MG ผมเล่นเมื่อวานมันไล่ยิงผม MG เก็บมันดิเก็บมันดิ มันไส้นะไล่ยิงผมเมื่อวานพลังความแค้นนะครับผมนี่ MG มาเกิดตรงนี้ย้ำอีกสักครั้งให้เธอฟังฉันอีกสักครั้งแค่อยากจะย้ำอยากจะย้ำจนเธอนั้นมั่นใจไปไหนแล้วนี่ไงนี่ไง ผมบอกเลยว่าผมเก็บหมดผมเก็บหมดนะฮะผมนะเก็บกดตอนนี้ 2,000 คะแนน 2,000 หวัดดีเพื่อน เฮ้ยใครยิง sniper มาใครยิง sniper มาใครยิง snipe อ้าวหวัดดีแซดแซดเป็นไงแซดแซดแซดเหรอแซดแซดอะแซดแซดซีซีเหรอครับ เฮ้ยลูกใหญ่เมื่อกี้เห็นใครเล่นสายลูกใหญ่ย่องย่องไปหาก่อนนะ เอ๊ะอันไหนนะตัวใหญ่ๆอยู่ไหนนะ หาก่อน นี่ไง machine gun เหรอ machine gun เหรอฮะ machine gun เหรอฮะเฮ้ย snipe snipe โอ้ยเจ็บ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 อยู่ไหนวะยิงมาจากทางไหนวะ snipe โอ้โหยิงมาทีนี่แบบเกือบครึ่งหลอดนะเฮ้ยแรงจริงแรงจริงอันนี้ต้องยอมรับว่าเขายิงแรงจริงนะเฮ้ยแต่เมื่อกี้เห็นลูกใหญ่ๆนะลูกใหญ่ๆหาตัวลูกใหญ่ๆก่อนลูกใหญ่ๆไปไหนแล้ว เอ๊หาตัวก่อนนะนี่ไงเจอแล้วครับผมลูกใหญ่ๆไอ้ sniper หวัดดีเพื่อน sniper นะ sniper นายยิงเราเหรอเมื่อกี้เราจำได้นะเราแขนฝังหุ่นเราแขนฝังหุ่นเราแขนฝังหุ่น มาเดินชุนน้ำตาไหล เลี้ยงดูให้อยู่บายสุดท้ายก็มาหลอกกัน ไปไหนแล้ววะหาไม่เจอหรือว่ามันตายแล้ว ไปไหนแล้ววะเนี่ย ผมพยายามย่องย่องหาตอนนี้เราขึ้นอันดับหนึ่งแล้วตอนนี้เราพอใจแล้วแต่ตอนนี้ผมจะไล่ล่าไอ้พวกที่แบบคะแนนเยอะๆนะแบบหมั่นไส้นี่ไงนี่ไงนี่ไงมัน4,400 4,200เหรอนี่โอ้โหเลือดเยอะด้วยนะเลือดเขาเยอะด้วยนะแต่ผมไม่สนใจผมไม่สนใจผมยิงดักหน้าดักหลังดักหน้าดักหลังดักหน้าหลักหลังเรียบร้อยครับผมนะ120,000ไปเลยคะแนนตอนนี้ นะไร้เทียมทาน ไม่มีกระเทียมทานแล้วนะฮะเพราะว่าผมไร้เทียมทานนะครับอ้าวเด็กน้อยฟาร์มเหรอครับไม่ให้เด็กน้อยได้เกิดครับผมนะฮะฟาร์มแบบไม่ให้เด็กน้อยได้เกิดนี่ครับดูการยิงดูการยิงนะฮะนี่ดูการยิง <laughs> แถวนี้นะที่พี่ฉี่ไว้แล้วแถวนี้ที่พี่ห้ามมายุ่งกับที่พี่นะนี่ดูอ๋อยิงแบบควันสว่านควงสว่านควงสว่านควงพลิ้วควงพลิ้วยิงแบบควงพลิ้วนะฮะ หาตัวก่อนหาตัวก่อนหาตัวคนร้ายก่อนนะเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันเฮ้ยสายแทงสายแทงโอ้โห Necromancer Necromancer ไล่ล่า Necromancer ก่อนนะได้เลยได้เลยผมอยากเจออยู่พอดีเลยครับพวกสายแทงอันนี้คือสายแทงสายใหม่นะฮะ Necromancer เขาจะเน้นควบคุมเนี่ยสิ่งของอะไรพวกนี้ควบคุมเป็นหลักควบคุมสิ่งของเป็นหลักโอ้โหโอ้โหโอ้โหเจ็บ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  เราต้องยิงฮะต้องยิงเราต้องหาตัวพ่อมันให้เจอแล้วยิงตัวพ่อมันให้ตายนะฮะ มันโถมันโถมันโถมันไส้ไล่ยิงแบบมันไส้อยู่ไหนนี่ไงเรียบร้อยไปเลยมาดิ ไหนเมื่อกี้ผมเห็นอะไรชื่อภาษาจีนหรือเกาหลีหรือญี่ปุ่นไม่รู้นะครับผมเมื่อกี้เหมือนมันจะแย่งผลงานเรามันแย่งผลงานเราพยายามที่จะแย่งผลงานเราแล้วเรียบร้อยไปดิ ดูด้วยว่าที่ของใครนี่ไงชื่อภาษาจีนหรือเกาหลีไม่รู้ญี่ปุ่นหรือเปล่าไม่ทราบนะฮะแต่ตอนนี้คือหน้าที่ผมคือฆ่าผมต้องฆ่าให้ตาย มา W W W อะไรเยอะแยะฮะ W อะไรเยอะแยะต้องเจอกันหน่อยย่องย่องครับเงียบๆครับนี่ไงครับผมโอ้โหคะแนนน่าจะเยอะเครนคะแนน 12,000 อ่ะ 12,000 อ่ะยิงครับผมยิงครับผมมาครับผมมาเจอได้ครับผมเจอได้มันยิงต้านลูกกระสุนเราไม่ไหวแน่นอนถ้าดูจากทรงแล้วนะต้านลูกกระสุนเราไม่ค่อยจะไหวตอนนี้เรากำลังยิงกระหน่ำยิงอยู่เราวิ่งค่อนข้างเร็วกว่านะดูจากการขยับการ movement ของเรานะฮะการคอมเมนต์ Facebook นะครับผมไม่เกี่ยวกันนะฮะยิงข้างล่างนี่เหมือนจะมีอะไรนะผมว่าน่าจะเป็นไอที่2นะฮะเนี่ยยิงมาหลายๆลูกเนี่ยผมว่าที่2เนี่ยไอ000เนี่ยใครไม่รู้แต่ตอนนี้กำลังคุกเข้าวงในคุกเข้าวงในคุกเข้าวงในแล้วเรียบร้อยครับผม มา 150,000ไปแล้วคะแนนตอนนี้โหดศาสตร์โหดมากๆเบยนะตอนแรกผมนึกว่าไอที่2นะฮะที่ไหนได้ที่ไหนก็ไม่รู้ อันดับที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ มา ตอนนี้ผมจะขึ้นที่ 1 ให้คะแนนถึง 200,000 ให้ได้นะฮะ ผมจะไม่ยอม ผมจะไม่ยอม ผมจะฆ่าให้หมด ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ นี่ไงชื่อจีน ชื่อจีน นี่ไง ชื่อจีนเหรอ ชื่อจีนเหรอฮะ เฮ้ยเจอชื่อจีนเธออะไรแล้วแบบมันของมันขึ้น ของมันขึ้น นี่ไงชื่อจีนอีกแล้วของมันขึ้น ของมันขึ้น คิวกระจายและหายห่วงเฮ้ยข้างบนนี้มีคนกำลังยิงกราดมา ยิงกราดมาทำไม ยิงกราดมาทำไม ผมลบล้างได้หมดอะลูกกระสุนผมอัพมาเยอะ ลูกกระสุนผมอัพมาเยอะ ผมยิงโต้ได้หมดอะผมยิงโต้ได้หมดอะมาดิ ผมยิงโต้ได้หมดอะมาดิ อยู่ไหนยิงมาดิ มาดิ หาตัวก่อน หาตัวก่อน ผมยิงโต้ได้หมดอะมาดิ เคยกลัวที่ไหนอะเกรงใจหรอกหนาไหนใครว่าไม่กล้าเข้าไปล่ะ อยู่ไหนอะฮะ นี่มันยิงโต้มันอยู่ ย่องย่องไปก่อนย่องย่องไปก่อน นี่ไง นี่ไง นี่ไงยิงกับแค่2กระบอก นายมีแค่2กระบอก เรามีเป็นพันนะ กระบอกเรามีเป็นพัน นะ นี่ไง โอ้โห ไอ้นี่ยิงกราดมา ยิงกราดมาเลยเหรอ ยิงกราดมาแล้วยังไง กลัวเหรอครับ กลัวเหรอครับ นี่ไงครับ ผมกลัวคุณเหรอครับ มาสิครับ นี่ไงครับผม มาสิครับ ข่าเละข่าเละตุ้มเป๊ะเลย มาให้ตรงนี้เหมือนจะมีคนมาพยายามปั๊มเลเวลอยู่ เดี๋ยวเราไปหาตัวคนร้ายก่อนนะ ใครมาให้มาปั๊มเลเวลแถวนี้นะ แถวนี้มันที่ของเรา ไม่สนใจใครทั้งนั้นตอนนี้ ข้างล่างเห็นไหมลูกกระสุนกระจายมานะ เราก็ยิงโต้เข้าไปเลย ยิงโต้เข้าไปเลยนะฮะ วิ่งนี่ไง ที่3อ้าวที่3นี้มีปัญหา เจอที่3นี้มีปัญหากันแน่นอน เล่นสายเดียวกันแต่ว่าผมลูกกระสุนผมมาแรง ผมมาแรงและแซงทุกคนนะฮะ นี่ไงลูกกระสุนผมมาแรง ยิงโต้ไหวไหมยิงโต้ไหวไหมยิงโต้ลูกกระสุนผมไหวไหมนะฮะ มาสิ มาสิ มาเจอได้ เจอได้ นี่ไงยิงดัก ยิงดักหน้าดักหลัง ไปไหนที่2ที่2ที่ตำแหน่งของราชามีแค่ที่เดียวเท่านั้น มาเลยที่2ไปไหน จะไปไหนครับ นี่ไง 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 เยี่ย เรียบร้อย ไอ้เมื่อกี้เห็นลูกกระสุนอันใหญ่ๆนะ นี่ไงลูกกระสุนอันใหญ่ๆนะ โอ้ How Oh my god โคตรแรงทีเดียวตายเลยอ่ะเนี่ย โคตรแรง ไอ้นี่ชื่อ Maser มาได้ไงเนี่ย ตัวเล็กๆ เฮ้ย มั่วแล้ว โอเคฮะ ส่วนคลิปนี้ก็พอหอมปากหอมคอนะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ที่ช่อง Channel Maser Gamer ไว้ด้วยนะครับผม และอย่าลืมไปเล่นกิจกรรมตอบเอาเสื้อกันเยอะๆนะครับผมก็จะมาแจกนะนานๆทีจะมาแจกทีละตัวทีละตัวก็ถ้าเกิดใครชื่นชอบหรือว่าอยากได้อยากเก็บสะสมไว้ก็สามารถไปตอบคำถามได้ที่ใต้คลิปนั่นเองนะครับผมโอเคครับ ส่วนวันนี้ผมคงต้องลาเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะบอกอีกรอบหนึ่งเลย โอเคครับ ส่วนคลิปนี้บ๊ายบายจ้า ยาฮู